เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมในระบบวิจัยระบบคัดลอกพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ 1027 ถึงตอนที่ 1028 นะครับผมเอาละครับไปชมกับประลองต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะจบลงอย่างไรนะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับเป็นไปได้อย่างไงกันเสี่ยวเย่จะมีพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลมากมายขนาดนี้ได้ยังไงราชาที่แท้จริงจำนวนนับไม่ถ้วนต่างก็ตกตะลึงแม้แต่บารุษตาที่เต๋าหลายคนก็ยังรู้สึกประหลาดใจเพราะท้ายที่สุดแล้วมันจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลในการบ่มเพาะพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลหนึ่งชนิดแต่เสี่ยวยูกลับสามารถที่จะฝึกฝนพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลจำนวนมากในช่วงเวลาสั้นๆและพวกมันก็ไม่ใช่พลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลระดับทั่วไปอีกด้วยอาจจะกล่าวได้ว่าแม้แต่กำลังเหนือธรรมชาติก็ยังไม่ยอมทุ่มเทค่าใช้จ่ายมหาศาลเพื่อเราแม่สวรรค์ในการเพาะพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งความโกลาหลภายใต้สถานการณ์ปกติแม้ว่าจะเป็นศิษย์สายตรงของพระรุษตาที่เต่าพวกเขาก็จะมีพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลที่เชี่ยวชาญเพียงแค่หนึ่งหรือสองชนิดเท่านั้นและผู้ตนที่แข็งแกร่งพอๆกับเมสฝันเป่าไฮนันพวกเขายังแค่ฝึกฝนพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลเพียงสองอย่างเท่านั้นหนึ่งก็คือพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลประเภทป้องกันและสองก็คือพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลทะเลแห่งความโกลาหลเพื่อที่เขาจะสามารถเอาชนะระดับแม่สวรรค์จำนวนมากได้พลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลทะเลแห่งความโกลาหลนั้นไม่ใช่พลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลที่คนทั่วไปรู้จักผู้ทนหลายคนนั้นไม่รู้ที่มาของพลังสิทธิ์อันนี้แต่เห็นได้ชัดว่ามันนั้นมาจากอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ซึ่งมันจะต้องเป็นพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลบางชนิดที่อยู่ในนั้นส่วนคนที่รู้จักพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลทะเลแห่งความโกลาหลนั้นหายากเป็นอย่างมากและคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้ว่าพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลประเภทนี้มันถูกเรียกว่าอะไรกันแน่แต่ก็เป็นเพราะการวิจัยและการฝึกฝนพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลทะเลแห่งความโกลาหลอย่างเต็มรูปแบบแม้ว่าแม่สวรรค์เป่าไห่จะสามารถควบคุมต้นแบบของพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลชนิดนี้ได้แต่เขาก็ไม่สามารถใช้พลังของพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลประเภทนี้ได้อย่างเต็มที่เขานั้นสามารถใช้มันได้เพียงแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นส่วนพลังที่เขาสามารถใช้ออกมาได้จากนักแข่งขันนั้นมันก็เป็นเพราะเทคนิคลับต่างๆของเขาเท่านั้นที่ทำให้เขาสามารถปราบปรามคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังได้ทีละคนแต่กับเซียวยูนั้นมาได้ผลโดยสิ้นเชิงเพราะเธอนั้นมีพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลที่ทัศสวรรค์จำนวนมากดังนั้นการแสดงออกของพวกเขาจึงเต็มไปด้วยความตกใจและความอิจฉา จมดิ่งไม่มีที่สิ้นสุดไม่ดีแล้วมิสวรรค์เปาไห่ตกใจไปอย่างมากก่อนที่เขาจะเข้าร่วมการต่อสู้นั้นเขาได้ทำความเข้าใจมามากพอสมควรและมีความเข้าใจเกี่ยวกับพลังจิตแห่งความโกลาหลมากมายที่เป็นที่รู้จักกันในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์และพลังจิตจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นเป็นพลังจิตประเภทมายาที่ท้าทายสวรรค์ภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์มันเป็นรองเพียงแค่อันดับแรกเท่านั้นพลังจิตประเภทมายาภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ดินแดนแห่งความฝันและในบันทึกประวัติศาสตร์ของอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์นั้นอัจฉริยะที่สามารถฝึกฝนพลังจิตกระจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นหายากไปอย่างมากและมันก็อาจจะไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวในช่วงหลายยุคและสมัยผ่านไปมันมีเหตุผลเดียวเท่านั้นนั่นก็คือผู้ฝึกฝนจำเป็นจะต้องมีพรสวรรค์ในการจมดิ่งซึ่งพรสวรรค์นี้ต้องการพรสวรรค์ประเภทปัจจา3ชนิดได้แก่พรสวรรค์จิตวิญญาพรสวรรค์มหาสาวกพรสวรรค์ภาพดวงตาและพรสวรรค์พระจันทร์สีรื่อแต่ถ้าคุณต้องการที่จะรวมพรสวรรค์ทั้งสี่นี้คุณก็จำเป็นจะต้องมีคริสตัลแห่งการจมดิ่งซึ่งสมบัติชิ้นนี้หายากมากเกินไปและมันจำเป็นจะต้องใช้เวลานานมากในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ที่จะสามารถให้กำเนิดคริสตัลแห่งการจมดิ่งได้ดังนั้นด้วยเหตุนี้พลังจิตแห่งความโกลาหลกระจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดจึงหายากเป็นอย่างมากแต่ทุกคนไม่คิดมาก่อนว่าเซียวจูจะสามารถฝึกฝนพลังจิตแห่งความโกลาหลกระจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถฝึกฝนมันได้ ใบหน้าของเปาไห่เริ่มแสดงความเจ็บปวดเพราะจิตวิญญาณของเขานั้นเกือบจะจมดิ่งอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันได้สร้างความอึดอัดให้กับจิตใจไปอย่างมากและดูเหมือนว่าตอนที่เขาเริ่มผ่อนคลายลงเล็กน้อยจิตวิญญาณของเขาก็จะหลุดเข้าไปในโลกแห่งพระมารดาที่ถูกสร้างขึ้นโดยพลังจิตแห่งการจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งหลังจากนั้นทุกอย่างก็จะถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์ซึ่งมันก็แปลว่าเป็นความพ่ายแพ้ของเขาและเขาก็จะไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไปแต่เขาไม่ต้องการที่จะพ่ายแพ้ดังนั้นเขาจึงพยายามที่จะต่อสู้กับการจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้นความรู้สึกอึดอัดนี้จึงมากกว่าความเจ็บปวดมันใกล้เคียงกับความตายและเสี่ยวเย่ก็จำเป็นจะต้องคงสภาพพลังจิตการจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้นเธอจึงไม่มีทางที่จะโจมตีเป่าหูด้วยพละกำลังทั้งหมดของเธอได้แต่เป่าหูก็ไม่สามารถที่จะคงสภาพพลังจิตทะเลแห่งความโกลาหลภายใต้พลังจิตกระจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ทันใดนั้นทะเลสาบแห่งความโกลาหลที่ได้ปกคลุมบริเวณทั้งหมดก็ได้หายไป และในเวลานี้เสี่ยวเย่ก็ได้ทำการกระตุ้นดาบสีฟ้าที่เป็นสมบัติแห่งความโกลาหลระดับสูงสุดและโจมตีไปยังเม็ดสวรรค์เป่าหูด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวตุ้มเม็ดสวรรค์เป่าหูดูเหมือนจะถูกฉุดกระชากด้วยแสงจำนวนนับพันล้านครั้งซึ่งมันทำให้อาการบาดเจ็บของเขาไม่น้อยเลยแต่ในเวลานี้เม็ดสวรรค์เป่าหูไม่มีเวลาที่มาจัดการกับอาการบาดเจ็บของเขาเพราะเขานั้นกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะต่อต้านพลังสิทธิ์กระจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่มันก็โชคดีที่เขามีสมบัติประเภทวิญญาณที่สามารถป้องกันจิตวิญญาณของเขาได้มากมายไม่เช่นนั้นเขาคงจะถูกดูดเข้าไปในโลกแห่งกระจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในเวลานี้เป่าหูก็ได้ปลดปล่อยออร่าของทะเลวิญญาณและดอกไม้สีเทาก็ได้ผลิบานและเริ่มทำลายพลังสิทธิ์แห่งการจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเซียวจูในทันทีซึ่งมันทำให้เป่าหูมีความหวังขึ้นมาแต่ใบหน้าของเขาก็ยังเต็มไปด้วยความเสียใจเพราะเขานั้นทุกข์ใจกับดอกไม้สีเทาดอกไม้ชนิดนี้ไม่ใช่ดอกไม้จริงๆแต่มันนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิญญาณและเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิญญาณที่สามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สามารถช่วยชีวิตของเขาซึ่งสามารถป้องกันไม่ให้จิตวิญญาณของเขาถูกทำลายได้ในอนาคตอาจกล่าวได้ว่าตราบใดที่บรรพบุรุษและที่เต๋าไม่ทำการโจมตีด้วยตัวเองผู้ตนคนอื่นก็ไม่สามารถที่จะทำลายจิตวิญญาณของเขาด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวซึ่งมันก็เท่ากับเป็นชีวิตที่สองในช่วงเวลาวิกฤตของเขาแต่ในตอนนี้เพื่อทำการต่อต้านการโจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเซียวเจ้เขาจึงได้ใช้สมบัติชิ้นนี้ในทันทีเซียวเจ้กระจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเจ้ากำลังถูกข้าบังคับให้ทำลายซึ่งเจ้าคงจะไม่สามารถใช้มันได้อีกต่อไปการต่อสู้ครั้งนี้เจ้านั้นพ่ายแพ้แล้วแม้สวรรค์เป่าหูกล่าวออกมาเย็นชาจริงอย่างนั้นเหรอเสี่ยวเย่ได้หัวเราะเยาะออกมาและเริ่มใช้สมบัติที่เทียนได้มอบให้กับเธอในทันทีเพื่อทำการฟื้นฟูจิตวิญญาณของเธอผลไม้วิญญาณบอสมบัติชิ้นนี้สามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของจิตวิญญาณของเธอได้และมันแม้กระทั่งสามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่เกิดมาจากเทคนิครับทางวิญญาณที่ทำให้จิตวิญญาณจะชราและเมื่อได้รับผลไม้วิญญาณหมอกแล้วการโจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเซลเย่ก็สามารถที่จะไปใช้งานมันได้อีกครั้งและในขณะที่เซียวเย่กำลังจะเปิดใช้การโจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดอีกครั้งแม่สวรรค์เป่าหูก็ได้พูดออกมาในทันทีข้าขอยอมรับความพ่ายแพ้เขาได้ใช้ไอเทมลับทางวิญญาณที่หายากที่สุดไปแล้วซึ่งมันก็แบบว่าเขาไม่สามารถที่จะต่อสู้กับการโจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเซียวเย่ได้อีกต่อไปซึ่งด้วยวิธีนี้อย่างน้อยเขาก็สูญเสียค่าใช้จ่ายไปพอสมควรเท่านั้นแต่ถ้าเขาติดอยู่ในการโจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเซียวเย่ เขาก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอับอายไปมากกว่านี้ก็เป็นไปได้เมื่อแม่สวรรค์เป่าหูยอมรับความพ่ายแพ้เซียวเย่จึงเหลือคู่ต่อสู้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแม่สวรรค์แห่งการจุติและเมื่อเธอสามารถเอาชนะแม่สวรรค์แห่งการจุติได้แล้วเซียวเย่ก็จะถือว่ากลายเป็นแชมป์ของการต่อสู้ของบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพระรุษอันนี้ซึ่งในเวลานี้มันยังเหลือการต่อสู้อีกหลายครั้งแต่การต่อสู้ระหว่างเซียวจูและแม่สวรรค์แห่งการจุตินั้นจะถือว่าเป็นการต่อสู้สุดท้ายซึ่งมันสามารถรับประกันได้ถึงความตื่นเต้นของการต่อสู้ได้ใช้เวลาเพียงไม่นานการต่อสู้รอบรองสุดท้ายก็ได้จบลงดังนั้นการต่อสู้รอบสุดท้ายจึงได้เดินทางมาถึงเซียวจูจะต้องต่อสู้กับแม่สวรรค์แห่งการจุติซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับพระรุษตาทิตเต่าที่จะบอกว่าผู้ใดจะเป็นผู้ชนะเพราะทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็มีข้อดีภายในตัวของตัวเองเซียวจูนั้นอาจจะแข็งแกร่งมากกว่าและมีพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลที่น่าสะพรึงกลัวเช่นการจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดพระจันทร์เชือดเฉือนหอกแห่งนิรันดร์ประตูแห่งนิรันดร์แสงสีทองแห่งนิรันดร์และความเป็นอมตะของแม่น้ำโลหิตแต่แม่สวรรค์แห่งการจุตินั้นคือเชี่ยวชาญพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลวิถีแห่งการจุติทั้งหกซึ่งก็ถือว่าเป็นอันดับที่สองในรายชื่อพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลและการจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเสี่ยวเย่นั้นก็อาจจะไม่สามารถใช้ได้กับแม่สวรรค์แห่งการจุติก็ได้เพราะเนื่องจากแม่สวรรค์แห่งการจุตินั้นได้ทำการฝึกฝนพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลวิถีแห่งการจุติทั้งหกดังนั้นจิตวิญญาณของเขาจึงได้รับการปกป้องด้วยวิถีแห่งการจุติทั้งหกและแม้ว่าเขาจะหลุดเข้าไปในโลกแห่งการจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่มันก็เป็นเรื่องยากที่จะสามารถทำอะไรเขาได้ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะสามารถทำอะไรแม่สวรรค์แห่งการจุติได้ด้วยเหตุนี้แม่สวรรค์แห่งการจุติจึงสามารถที่จะจับยั้งเสี่ยวเย่ได้อย่างสมบูรณ์แต่เสี่ยวเย่นั้นสามารถควบคุมพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลได้เป็นจำนวนมากซึ่งมันก็สามารถที่จะบุกขยี้แม่สวรรค์แห่งการจุติได้เช่นกันดังนั้นด้วยเหตุนี้มันจึงยากเป็นอย่างมากที่จะบอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะแต่ผู้พ่ายแพ้แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจก็คือเสี่ยวเย่นั้นเลือกที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ก่อนที่เธอจะเริ่มต่อสู้ด้วยซ้ำศิษย์น้องเล็กเมื่อกี้เจ้าส่งเสียงผ่านจิตสำนึกไปให้ภรรยาของเจ้าใช่หรือไม่แล้วบอกให้เธอยอมรับความพ่ายแพ้ทำไมกันดาตามการคาดเดาของข้าภรรยาของเจ้านั้นจะมีโอกาสที่จะชนะราชาที่แท้จริงตรงไหถามด้วยความสับสนมันเป็นเพราะปราสิทธิวิธีแห่งกติทั้งหกเย่เทียนถอนหายใจออกมามันเกิดอะไรขึ้นกับปราสิทธิวิธีแห่งกติทั้งหกอย่างนั้นเหรอราชาที่แท้จริงตรงไหตกตะลึงแต่เขาก็สามารถที่จะวิเคราะห์และสามารถเข้าใจได้อย่างรวดเร็วในความว่างเปล่าพระรุษตาที่เต๋ากลุ่มหนึ่งกำลังพูดคุยกันเสี่ยวเย่ยอมรับความพ่ายแพ้จริงๆอย่างนั้นเหรอมันน่าเสียดายไปอย่างมาก เธอจำเป็นจะต้องยอมรับความพ่ายแพ้เพราะเธอนั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะแม่สวรรค์แห่งการจุติได้มันไม่ได้เป็นเพียงว่าเขาจะไม่ถูกควบคุมจากปรสิตแห่งการจมดิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะสามารถหยุดยั้งปรสิตวิถีแห่งการจุติทั้งหกได้เพราะถ้าเธอไม่ใช่ผู้ตนที่กลับชาติมาเกิดด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติเธอก็อาจจะมีความหวังที่จะสามารถเอาชนะแม่ทัพสวรรค์แห่งการจุติได้แต่เธอนั้นดันใช้เมล็ดพันธุ์แห่งการจุติเพื่อทำการเกิดใหม่และในตอนนี้เธอยังไม่หลุดพ้นจากอำนาจของเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติเลยเว้นแต่เธอจะสามารถยกระดับไปสู่ขอบเขตโชคชะตาและสามารถกำจัดเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติด้วยพลังของผู้หลุดพ้นไม่เช่นนั้นแม่สวรรค์แห่งการจุติจะสามารถใช้พลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลวิธีแห่งการจุติทั้งหกซึ่งผลลัพธ์ของมันนั้นจะส่งผลต่อเซียวยูโดยตรงความแข็งแกร่งของเซียวยูนั้นจะเหลือเพียง 30% หรือแม้แต่น้อยกว่า 30% ด้วยซ้ำเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติอย่างนั้นหรือปรากฏว่าข้านั้นลืมไปว่าพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลวิถีแห่งการจุติทั้งหกนั้นสร้างผลกระทบอย่างมากต่อผู้ที่กลับชาติมาเกิดมีเพียงแต่การก้าวข้ามไปสู่ขอบเขตโชคชะตาหรือก้าวข้ามไปสู่ขอบเขตบรรลุที่แท้จริงหรือขอบเขตแห่งเต๋าในอนาคตเท่านั้นที่จะสามารถทำลายข้อจำกัดพวกนี้ได้นี่คือผลลัพธ์ของการกลับชาติมาเกิดที่ถือว่าเป็นข้อบกพร่องแต่ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีผู้ตนคนใดที่สามารถเชี่ยวชาญพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลวิถีแห่งการจุติทั้งหกได้อย่างแท้จริงแม้สวรรค์แห่งการจุตินั้นน่ากลัวมากเกินไปในตอนนี้แต่ในแง่ของศักยภาพภายในอนาคตนั้นเซียวจูนั้นยังคงดีมากกว่าเมื่อเซียวเย่ยอมรับความพ่ายแพ้แม้สวรรค์แห่งการจุติจึงถือว่าเป็นอันดับหนึ่งซึ่งเซียวเย่พอใจกับผลลัพธ์นี้เป็นอย่างมากและเย่เทียนเองก็พอใจอย่างมากเช่นกันแม้ว่าเป้าหมายเดิมนั้นจะเป็นที่หนึ่งแต่มันก็ดีมากแล้วที่ได้อันดับที่สองแม้ว่าช่องว่างของรางวัลระหว่างอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองนั้นจะมีขนาดใหญ่เป็นอย่างมากแต่แม้ว่าโอกาสได้สมบัติที่พระรุษและที่เต๋าจะมอบให้นั้นจะยิ่งใหญ่เพียงใดแต่มันก็ไม่ได้ดีไปกว่าโอกาสในการเข้าสู่บ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพระรุษการได้เข้าไปในสถานที่แห่งนี้ถือเป็นกำไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดการต่อสู้เพื่อแย่งชิงโควต้าของบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพระรุษจะสิ้นสุดลงแล้วดังนั้นพระรุษรุนเฟิงจึงได้ปรากฏตัวเพื่อประกาศรางวัลของ10อันดับแรกซึ่ง10อันดับแรกได้แก่แม่สวรรค์แห่งการจุติเสี่ยวเจ้แม่สวรรค์เปาหูแม่สวรรค์ฝนเยือกแข็งแม่สวรรค์ฝันดูแม่สวรรค์เสียงสีแดงแม่สวรรค์โลหิตเยือกแข็งแม่สวรรค์วูจูแม่สวรรค์รั่วจู และแม่สวรรค์เทพแห่งเต่า10อันดับแรกในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงโควต้าของบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดนั้นจะสามารถได้รับโอกาสในการเข้าสู่บ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดและนอกจากนี้อันดับที่1จะได้รับมรดกแห่งเต่าทั้งหมด3รายการที่เหมาะสมสำหรับตัวเองได้มรดกของพ่อรุดที่แท้จริงจำนวน100รายการและ10อันดับแรกของเทคนิครับการหักร่างกายแห่งความโกลาหลศิลาสวรรค์10ล้านก้อนและการเข้าสู่เขตแดนการตรัสรู้จำนวน10,000 ปีบนศิลาจารึกแห่งสวรรค์ส่วนอันดับที่2จะได้รับมรดกแห่งเต่าที่เหมาะสมสำหรับตัวเอง2ชนิดมรดกของพ่อรุดที่แท้จริงจำนวน50รายการและเทคนิครับการแปลงร่างกายแห่งความโกลาหล50อันดับแรกศิลาสวรรค์จำนวน5ล้านก้อนและการใช้พื้นที่ตรัสรู้จำนวน 5,000 ปีรางวัลได้ถูกประกาศออกมาทีละรางวัลซึ่งมันสร้างความอิจฉาให้กับราชาที่แท้จริงจำนวนไม่ถ้วนแม้แต่เย่เทียนก็ยังรู้สึกประทับใจกับรางวัลเหล่านี้เขานั้นไม่ได้สนใจสิ่งอื่นเขาสนใจเพียงแค่มรดกของพ่อรุดและที่เต่าและยิ่งไปกว่านั้นการเข้าไปในพื้นที่การตรัสรู้ของศิลาจารึกแห่งสวรรค์นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวศิลาจารึกแห่งสวรรค์นั้นไม่ใช่สมบัติธรรมดาแต่มันเป็นสมบัติสูงสุดที่สามารถทำให้ผู้ตนสามารถอนุมานสร้างหรือยกระดับความเข้าใจขอบเขตแห่งเต่าได้จะไม่มีที่สิ้นสุดมันนั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับบุรุษและที่เต่าแต่อย่างไรก็ตามศิลาจารึกแห่งสวรรค์นั้นได้ถูกครอบครองโดยกองรังเหนือธรรมชาติทั้งสี่แม้ว่ากองรังอื่นๆก็ต้องการที่จะครอบครองศิลาจารึกแห่งสวรรค์เช่นกันแต่กองรังเหนือธรรมชาติทั้งสี่นั้นต่างก็มีบุรุษและที่เต๋าสวรรค์ขั้นที่สี่เกือบทั้งหมดซึ่งมันถือว่าเป็นพลังสูงสุดถ้าเทียบกับกองรังอื่นๆดังนั้นพวกเขาจะกล้าทำมันได้อย่างไรกันแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากแรงกดดันของกองรังรากกองรังเหนือธรรมชาติทั้งสี่จึงไม่มีทางเลือกนอกเสียจากจะต้องเปิดใช้งานศิลาจารึกแห่งสวรรค์แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากลักษณะพิเศษของศิลาจารึกแห่งสวรรค์ที่อนุญาตให้ผู้ตนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปทำเข้าใจได้แต่ละครั้งซึ่งมันจะทำให้พลังของศิลาจารึกแห่งสวรรค์ค่อยๆลดลงและมันจำเป็นจะต้องใช้เวลานานในการฟื้นคืนดังนั้นเวลาในการทำเข้าใจในศิลาจารึกแห่งสวรรค์นั้นจึงมีค่าเป็นอย่างมากดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่กองรังเหนือธรรมชาติทั้งสี่จะมอบรางวัลเป็นเวลาให้พวกเขานานเกินไปไม่เช่นนั้นกองรังเหนือธรรมชาติทั้งสี่จะมีเวลาลงเรือให้พวกเขาได้อย่างไร และในไม่ช้าผู้ตน10อันดับแรกในการต่อสู้ของบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดก็ได้รับรางวัลทีละคนซึ่งมันเป็นมรดกของพ่อรุดลัทธิเต่ามรดกของพ่อรุดที่แท้จริงมรดกที่ได้รับกับแต่งร่างกายแห่งความโกลาหลและศิลาแห่งสวรรค์ได้ถูกแจกจ่ายออกไปเกือบทั้งหมดแต่น่าเสียดายที่มรดกเหล่านี้ได้รับอนุญาตให้ฝึกฝนได้เพียงคนเดียวเท่านั้นซึ่งมันไม่สามารถที่จะส่งต่อได้และเมื่อหากเทียบกับมรดกที่สามารถที่จะแพร่กระจายได้นั้นมูลค่าของมรดกเหล่านี้จึงลดลงไปอย่างมากแต่ถ้าลองคิดดูดีๆถ้าหากคุณสามารถได้รับมรดกของพ่อรุดลัทธิเต่ามรดกของพ่อรุดที่แท้จริงและมรดกที่ได้รับการแต่งร่างกายแห่งความโกลาหลระดับสูงที่สามารถส่งต่อไปให้กับผู้อื่นในการต่อสู้ของขอบเขตในสวรรค์ได้มันจะไม่เป็นการโอ้อวดจนเกินไปอย่างนั้นหรือเพราะท้ายที่สุดแล้วรางวัลใดๆก็ตามมันก็เพียงพอแล้วที่จะสามารถเพิ่มมาตรฐานของกองรังสูงสุดได้ซึ่งกองรังเหนือธรรมชาติทั้งสี่ก็ไม่ได้มีมรดกที่สามารถแพร่กระจายได้จำนวนมากนักสำหรับเวลาในพื้นที่ตรัสรู้ของศิลาจารึกแห่งสวรรค์นั้นแม่สวรรค์10อันดับแรกแต่ละคนนั้นจะรับเหรียญมา1เหรียญซึ่งพวกเขาสามารถใช้เหรียญนี้เพื่อเข้าไปในพื้นที่ตรัสรู้ได้ตลอดเวลาตราบใดที่พวกเขาจะไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ตรัสรู้มันก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อเวลาแห่งการตรัสรู้รางวัลสำหรับ10อันดับแรกนั้นยิ่งใหญ่ไปอย่างมากมันทำให้ราชาที่แท้จริงหลายคนรู้สึกสะเทือนใจและมันก็มากพอที่จะทำให้บุรุษที่แท้จริงรู้สึกอิจฉาและสำหรับแม่ทัพสวรรค์นั้นมันถือว่าเป็นความมั่งคั่งที่ไม่อาจจะจินตนาการได้แต่ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนั้นคือบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรู้ซึ่งมันเพียงพอที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของพวกเขาให้กลายเป็นชะตากรรมที่ทัศสวรรค์ได้เพราะถ้าหากพวกเขาอยู่ในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์พวกเขาก็คงไม่มีโอกาสเข้าสู่บ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรู้แต่ณตอนนี้พวกเขามีโอกาสที่จะเข้าสู่บ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรู้การที่พวกเขาสามารถคว้าโอกาสนี้มาครอบครองได้มันก็เป็นเพราะมหาอำนาจของอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์นั้นไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ชั่วคราวแต่เมื่อมหาอำนาจของอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลเราก็เกรงว่าแม้แต่กองรังเหนือธรรมชาติทั้งสี่ที่ยิ่งใหญ่ก็อาจจะต้องสูญเสียบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรู้และแม้แต่สถานะของพวกเขาเองที่ถือว่าเป็นกองรังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คงจะไม่สามารถรักษาไว้ได้อีกต่อไปในยุคนี้ความแข็งแกร่งถือว่าเป็นทุกสิ่งและในอนาคตอันใกล้แม้แต่กองรังหลักก็ต้องถูกจัดให้อยู่ในระเบียบใหม่และเราก็ไม่รู้ว่าจะมีกองรังอันดับต้นกี่กองรังกันที่ต้องสูญเสียบุรุษลัทธิเต่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นไปที่บ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดได้แล้วแม่สวรรค์ทั้ง10คนที่ถูกส่งเข้าไปในบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดภายใต้อำนาจของพ่อรุดลัทธิเต่าซึ่งพวกเขานั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไป เพราะแม้แต่เย่เทียนก็ยังไม่รับอนุญาตให้เข้าใกล้สระน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรู้นาซากปรักพังของสนามรบภายในเหวลึกสระน้ำโบราณขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในความว่างเปล่าล้อมรอบไปด้วยค่ายกลที่หนาแน่นและมีโครงสร้างขนาดใหญ่ซึ่งกฎเกณฑ์ต้องห้ามสนใจนั้นได้ละลายลงไปแล้วและมันก็มีทางเดินเล็กที่เดินตรงไปยังสระน้ำที่แห่งนี้ก็คือสระน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรู้แต่เนื่องจากการแตกกระจายของอาณาจักรทวยเทพและหัสวรรค์ซากปรักพังจำนวนมากได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสระน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดจึงได้ถือกำเนิดขึ้นในที่นี้ไม่เช่นนั้นร่างประธานของพ่อรุดตาที่เต๋าเรานี้ก็คงจะสามารถทำลายกฎเกณฑ์ต้องห้ามในที่นี้ได้และแม่สวรรค์เหล่านี้ก็คงจะไม่สามารถเข้าสู่สระน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดได้เช่นกันความว่างเปล่าได้ถูกแยกออกจากนั้นร่างประธานของพ่อรุดลัทธิเต๋าที่มีชื่อเสียงก็ได้ปรากฏขึ้นอย่างที่นี้และตามมาด้วยแม่สวรรค์ทั้ง10คนนี่คือสระน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดเจ้าจำเป็นจะต้องเดินตามทางเดินที่ว่างเปล่านี้เพื่อเข้าไปด้านในจำเอาไว้ว่าอย่าได้พยายามใช้เส้นทางอื่นไม่เช่นนั้นพวกเจ้าจะถูกยับยั้งและถูกกำจัดในทันทีซึ่งพวกเราเองก็ไม่สามารถช่วยพวกเจ้าได้เช่นกันพระรุดตุนเฟิงกล่าวเตือนได้ขอรับแม่สวรรค์ทั้ง10ตอบกลับอย่างพร้อมเพรียงกันทันใดนั้นแม่สวรรค์ทั้ง10คนก็ได้เข้าไปในบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดทีละตนและเลือกพื้นที่ในบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดที่มีขนาดใหญ่และทำการแช่ตัวอยู่ในนั้นและเริ่มรับการเปลี่ยนแปลงของบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดตู้มพายุทอร์นาโดทั้ง10ลูกได้ปรากฏตัวขึ้นในบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดและพลังงานลึกลับจำนวนนับไม่ถ้วนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงร่างกายของพวกเขาและเริ่มสร้างพรสวรรค์ตามธรรมชาติระดับเต่าในส่วนลึกของจิตวิญญาณของพวกเขาการเปลี่ยนแปลงนี้รุนแรงไปอย่างมากแต่การขัดเกลานั้นก็ถือว่าเป็นระดับที่ดีพอสมควรไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงพรสวรรค์ตามธรรมชาติระดับเต่าที่ลึกลับไปอย่างมากแค่พลังงานของสระน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรุดที่สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายก็เพียงพอแล้วที่จะยกระดับรากฐานของแม่สวรรค์ทั้ง10ให้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งยกตัวอย่างเช่นแม่สวรรค์แห่งการจุติเมื่อการเปลี่ยนแปลงเสร็จสิ้นรากฐานของเขาจะไม่อ่อนแอไปกว่าแม่สวรรค์10ดาวอย่างแน่นอนเพราะผู้ตนภายในจาวานนั้นที่สามารถแยกตัวออกจากจาวานจะสามารถยกระดับได้เล็กน้อยภายในระดับแม่สวรรค์10ดาวแต่สิ่งมีชีวิตในความโกลาหลที่พวกเขาจะไม่สามารถทำได้แต่ในตอนนี้หลังจากที่พวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงจากสระน้ำพรสวรรค์แห่งพ่อรู้พวกเขาจะสามารถที่จะยกระดับต่อไปได้ สำหรับเซียวเย่รากฐานของเธอนั้นก็ถูกยกระดับขึ้นเช่นกันแต่ถ้าเธอทำการแยกตัวออกจากจาฟานภายในอนาคตมันก็คงจะไม่สามารถยกระดับรากฐานของเธอได้มากนักเพราะในตอนนี้รากฐานของเธอเกือบถูกยกระดับถึงขีดจำกัดแล้วแต่การปรับปรุงที่แท้จริงของเธอไม่ใช่รากฐานแต่เป็นอิทธิพลของการกลับชาติมาเกิดและอันตรายที่ซ่อนอยู่ซึ่งมันได้รับการซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของสนามพรสวรรค์แห่งพระรุษในเวลานี้ยกตัวอย่างเช่นหลังจากที่เธอออกจากสนามพรสวรรค์แห่งพ่อรุษเธอก็ไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวแม่สวรรค์แห่งกายติอีกต่อไปและพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลวิถีแห่งกายติทั้ง6ของแม่สวรรค์แห่งกายติก็จะไม่สามารถส่งผลกระทบต่อเธอได้อีกต่อไปเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไปนับพันปีและในวันนี้การเปลี่ยนแปลงของแม่สวรรค์ทั้ง10ก็ได้สิ้นสุดลงและออร่าของพวกเขาแต่ละคนนั้นก็เพิ่มขึ้นไปอย่างมากมันกลายเป็นพรสวรรค์ธรรมชาติระดับเต๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่สวรรค์ทั้ง10สามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของพรสวรรค์ภายในจิตใจของพวกเขาได้และหัวเราะจากบางข้างออกมาทีละคนเอาละครับจบไปแล้วครับผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมตอนหน้ามาชมกันต่อดีกว่านะครับว่าแต่ละคนจะได้รับพรสวรรค์อะไรหรือไม่นะครับผมและเย่เทียนจะได้รับพรสวรรค์อะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเขาจะสามารถคัดลอกพรสวรรค์แห่งเต๋าได้หรือไม่นะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนต่อไปนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับของครับ